นับถือก็นับถือไปกูไม่ได้ว่า กูพูดถึง นะกูไม่ได้ว่าใครนะจะนับถือก็เอาสิ จะเอาไก่มากราบกูก็ไม่ได้ว่า <laughs> จริงไหมล่ะ มึงเอาก็ได้นะเว้ยที่เจ้าของรีสอร์ท <laughs> มันไม่มีอะไรให้หาแปลกๆเอาแม่งไก่นี่แหละก็มากราบว่าไง <laughs> ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทันทีเลยแหละ นะ เนี่ย กูไปบิณฑบาตตอนกูไปอยู่ช่องเม็กใหม่ๆมันมีต้นกฐินนรงค์ต้นหนึ่ง เขาถามว่า มีผีไหมอยู่ต้นไม้ กูบอก กูบอกมี <laughs> ถ้ามึงจะทำให้มันมีนะ มึงเอาด้ายเจ็ดเจ็ดสีไปมัดไว้ดู แล้วก็จุดธูปไว้นั่น นะ ผ่านมาไม่ถึงอาทิตย์แต่กูว่ามีทั้ง อะไรล่ะตุ๊กตาไก่ไม่ใช่ <laughs> พวงมาลัยเต็มเลย <laughs> ทั้งที่ต้นไม้ธรรมดาเพราะคนสร้างให้มันมี นี่แหละกูถึงบอกว่า คนเรานี่แหละสร้างที่กูพูดในคลิปใน ติ๊กต็อก ไม่มีเทวดามาหล่อพระหรอกก็มีแต่มนุษย์นี่หล่อเองแล้วก็หลงเองถ้าเราไปยึดเอาอะไรมันไม่ใช่ธรรม หมายนั่นคือความหมายที่เจตนา จริงไหม อันนี้เป็นเรื่องที่ว่าหลวงตาอยู่ในเหตุการณ์ มีครั้งหนึ่ง หลวงตาไปอยู่ทางอุบลนี่แหละอยู่ติดแม่น้ำโขง อยู่ถ้ำ ทีนี้งานนั้นเขาจะบวงสรวง บวงสรวงพญานาค เขาว่าหลวงปู่องค์นั้นน่ะนั่งอยู่กลางคืนนี่มีพญานาคมาหา คือหลวงปู่อะไรนะศรีสุโธ มา มาฟ้องแก ว่า ส้วมในวัดนั้นน่ะให้ไปทุบซะอย่างเงี้ย นะแกก็เลยมาบอกลูกศิษย์ ให้ไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยซื้อผลหมากรากไม้มาเยอะแยะเป็นแสนๆอ่ะ มาจัดพิธีบวงสรวงเพื่อจะทุบส้วม แล้วบังเอิญกูก็อยู่นั่นด้วย <laughs> กูก็เลยว่า เฮ้ย จะทุบทำไมส้วมอ่ะจริงไหม ส้วมห้องหนึ่งก็ราคาหมื่นสองหมื่นอ่ะ โยมเขาเอาเงินมาทำให้พระเขาขี้เห็นไหม แล้วจะไปทุบทำไมบอก โอ้ยไม่ได้หลวงปู่ศรีสุโธ ท่านมาบอกว่ามันไปขวางทางท่านมา และเวลาพระไปขี้บางทีท่านมามันก็ไปโดนท่านท่านเหม็นท่านมาฟ้องเนี่ย กูก็เลยว่า หลวงปู่ศรีสุโธเนี่ยมาจากไหนมาจากคำชะโนด แล้วมายังไงมารถทัวร์หรือมาหอกูว่า เขาบอกโอ้ยท่านมีฤทธิ์ดำดินมา โอ้โห ดำดินมาจากคำชะโนดกว่าจะมาถึงอุบลนี่มันโอ้โห แล้วมาขวางทางส้วมแค่นี้ เข้าใจไหม แล้วมึงไปทางอื่นไม่ได้ มีฤทธิ์ขนาดนั้น แค่ส้วมสองห้องแล้วไปขวางมันอะ ฮะ นี่คือความเชื่อ ถ้ามีฤทธิ์จริงๆเนี่ยมึงคิดดูมาจากคำชะโนดมันจะผ่านมากี่หมู่บ้านมึงว่ามึงจะไม่ทุบส้วมมาหมดเลยเหรอ ฮะ กูก็พูดอย่างเงี้ย แล้วก็หาว่ากูเนี่ยพูดผิดดูถูกอย่างเงี้ย ฮะ มึงว่าเป็นการดูถูกไหมอ่ะ มันไม่ใช่การดูถูกไม่ใช่การว่าแต่พูดหลักของความเป็นจริง นะ กูว่าแล้วก็ไปขี้ใส่หัวแกด้วย แล้วมึงจะไปนับถือทำไมขนาดขี้ยังไม่รู้จักหลบ <laughs> กูว่าอย่างเงี้ย ฮะ แล้วมันจะไปช่วยอะไรมึงได้ <laughs> กูว่าอย่างเงี้ย ฮะ เนี่ยชาวพุทธเรานะ ฮะ แล้วก็บวงสรวงก็ซื้อผลไม้เป็นแสนๆน่ะ ยิ่งใหญ่มาก แล้วกูก็เลยว่าผลไม้เนี่ยมึงไม่ต้องบวงสรวงหรอกมึงก็ใส่รถกูจะไปแจกคนกิน พญานาคมันไม่กินหรอกแอปเปิ้ลกูว่า <laughs> มึงต้องไปเอากบหรือเอาปลากูว่าอย่างเงี้ย ฮะ จริงไหมมันเป็นงู เขาบอกไม่กลัวเลยกลัวยังไงขนาดส้วมยังไม่รู้จักหลบ ฮะ นี่ดูสิ ความกลัวนี่ทำให้โง่ จริงไหม พญานาคอ่ะอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ชั้นไหนอ่ะชั้นจาตุม เป็นเป็นเทวดากึ่งสัตว์ที่มีกรรม อยู่ชั้นจาตุมชั้นจาตุมอยู่ที่ไหนอยู่คำชะโนดไง ฮะ จริงไหม กูว่ามีแต่ปลาไหลล่ะอยู่นะ <laughs> จริงไหมล่ะ แต่กูไม่ได้ลบหลู่ความเชื่อใคร พูดถึงความหลักของความเป็นจริง นะ จริงไหมล่ะ ก็นี่มันเรื่องจริงนะแต่ชาวพุทธเราไปถึงขั้นนั้นแล้วนะ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะถ้าพูดอย่างนี้ก็หาว่าโอ้โหนะลบหลู่นั่นลบหลู่นี่ นะ ลบลบก็ลบว่ากลัว <laughs>